ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
จันทร์ถึงศุกร์ บ่ายโมง 40 นาทีนะครับจัดจ้านสนุกสนานร่าเริงทุกวันเลยครับ
ครับผม
เนี่ยนะก็จะเห็นรอยยิ้มแบบนี้นะฮะเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยนะครับ
ครับ ครับ
ได้ชมครัวคุณต๋อยครับผม
ใช่ครับแล้วนอกจากนั้นเรายังมีทั้งเคล็ดลับมีเรื่องดีๆมีอาหารอร่อยๆมาฝากด้วยและที่สำคัญที่สุดก็คือแก้ไขข้อข้องใจ
ครับ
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 ปัญหาชีวิตปัญหาอะไรก็ถามได้หมด
ครับ
ครับ
ผมเนี่ยนะครับตอนแรกส่งไปเรียนแค่ที่ฮาร์วาร์ด
โอ้โห
พ่อ
ตอนนี้ความรู้ไม่พอเลยส่งไปเรียนเพิ่มเติม
ที่ไหนครับ
มา
วั
ปทุมธานีฮะ
ดบางนายี่เนี่ยครับผม
ไอ้ชักเริ่มติดใจว่าบางนายีเลย
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนติดรายการครัวคุณต๋อยในดิฉันเคยติด ภาพยนตร์จีนเป่าบุญจิ้น
อ๋อ
ทางช่อง3มากเลยค่ะ
ครับครับ
ครับ
ประเทศนั้นน่ะจะเจริญได้ต้องมีคนอย่างท่านเปาเยอะๆนะคะ
ถูก ครับครับ
อ๋อ
ชอบสุดๆเลยค่ะตอนท่านเปาตัดสิน
ครับ
มีอยู่ตอนหนึ่งคือ
ครับ
คดีมหาอมาตย์ที่โกงกินแผ่นดิน
ครับ
ใช่
ว้า
และเข่นฆ่าราษฎร
ใช่
น่า
ครับ
ฉันจำได้เลยว่าประโยคที่ท่านเปาพูดกับ
เด็ดประโยคเด็ดเด็ด
นะ
เด็ดมากเลย
มีเยอะ
อืม
ท่านเปาบอกว่าเอาละ เจ้าคอร์รัปชันมากมาย
โอ้
ฆ่าคนเป็นผักเป็นปลา
โอ้
สมควรตาย
เออ
แต่ก่อนตายเจ้าสามารถขอข้าได้หนึ่งอย่าง
อ๋อ
ครับ
อามาตย์ก็บอกว่าจริงนะ ท่านเปา ท่านพูดแล้วอย่าคืนคำนะ
พูดแล้ว อ๋อเออ
อ๋อ
ท่านเปาบอก บังอาจ
อ๋อ
แล้ว
มีซาว
นี่ซาประกอบ
โทษ
ข้าเป็นคนรักษาสัจจะอยู่แล้ว
เออขอมาเลยขอมาเลย
ขอมา
อามาตย์ก็บอกว่า
ขอเร็วขอ
อ๋อ
ท่านพลาดแล้วท่านเปา
อ๋อนี่เอามา
โอ้เอามา
ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ ข้าขอให้เจ้า ปล่อยตัวข้าเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ปล่อยตัวปล่อย
อย่างนี้เลยเหรอ
อามาตย์
ตัวเลยเหรอ
ใช่
ว่ะ
ทุกคนในศา
ท่านเปาเศร้าดิ
เนี่ย
ลมองตากันปิบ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 
เออ
ท่านเปา
ท่านเปาก็เลยพูดว่า เจ้าได้ตามที่ขอ
โอ
โอ้โห้
ตายใจถึง
อะไรทำผิดขนาดนั้นแล้วจะปล่อย
เจ้าหน้าที่
เนี่ย
ปล่อยตัวมันเดี๋ยวนี้
โอ้
ปล่อยทำไมอ่ะ
แต่เก็บหัวมันไว้ที่ศาลนี่แหละ
โอ้ ไปแต่ตัว โอ้อำมาตย์ไปแต่ตัวหัวอยู่
ดิฉันสะใจจริงๆเลยค่ะ
อืม
เห็นผักมาวางอยู่ในรายการเยอะแยะเลยฉันอยากจะถามสักนิดนึง
เดี๋ยวถามก่อนได้ไหมถามสักอย่างได้ไหม
เออ
ไหนๆก็เล่าเรื่องท่านเปามาแล้วรู้ไหมท่านเปาชื่อเล่นชื่อว่าอะไร
ชื่ออะไร
เปา
ไม่รู้
ไม่มีท่านเปาก็ท่านเปา
มีท่านเปามี
อะไรอ่ะ
ไม่มี
ชื่อคำ
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไรฮะ
ฟังคำตัดสิน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เข้าใจแล้ว
แล้วรู้ไหม
ฮะ แล้วอะไร
แล้วรู้ไหมว่า
กลับมา
แล้วรู้ไหมคดีความที่ท่านเปาตัดสินเนี่ยลูกคดีความเนี่ยส่วนมากเป็นคนจังหวัดอะไร
ไม่รู้
จังหวัดอะไรอ่ะ
จังหวัด
จังหวัดอะไร
คนภาคอีสาน
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ยะโส
อ๋อรู้ไหมยะโส
เจ้ามันยะโส
เขาถามมาว่าเห็นผักมาในรายการเยอะแยะ
เห็นผักมีเยอะแยะ
ทำอะไรกัน
ผักที่ยะโสมีไหมคะไม่เกี่ยว
ไม่ใช่
ผักไฮโดรโปนิก
โป
ไฮโดรโปนิก
ไฮโด
ไฮโดรโปนิก
รโปนิกเป็นยังไงแนะนำหน่อยค่ะ
วันนี้ก็เลยจะมีเรื่องดีๆมาฝากเราทำรายการอาหารนี่ท่านอยู่บ้านเนี่ยบางทีท่านอยากปลูกผักบ้างหรือเปล่าปลูกผักนี่สนุกจริงๆนะ
สนุกครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องมามีดินมีโน่นมีนี่มีพื้นที่มาก็ไม่มีเดี๋ยวนี้อยู่ห้องแถวกันซะส่วนใหญ่
ใช่
แล้วก็จริงๆถึงมีบ้านที่ก็เอาไปใช้ทำที่จอดรถหมดเพราะว่าบ้านหลังที่เดียวที่จอดรถก็2
ใช่ครับ
คันเข้าไปแล้วก็หาที่แทบจะไม่เจอ
ครับ
มีวิธีการปลูกผักรับประทานได้ถูกหลักอนามัยทุกอย่างที่เรียกกันว่าไฮโดรโปนิก
ครับ ครับ
เป็นยังไงครับ
มาฟังคำท่านนี้เลยนะฮะไฮโดรโปนิกนะครับ
อ๋อนี่เปาบุญจิ้นเหรอเนี่ย
นี่มาวุ้นจิ้นครับ
คือการปลูกผักด้วยกรรมวิธีใหม่ไม่ใช้ดินนะครับ
ไม่ใช้ดิน
โดยการปลูกโดยการใช้น้ำแทนนะครับมีการให้แร่ธาตุที่เหมาะสมจัดเป็นผักปลอดภัยปลอดสารพิษดีชนิดหนึ่งเลยครับ
ครับ
ข้อดีนะครับของการบริโภคผักไฮโดรโปนิกนะครับนั่นก็คือการคงประโยชน์ที่โดดเด่นที่สุดของผักเอาไว้แบบเต็มที่ใยอาหารนะครับซึ่งช่วยในการขับถ่ายผักประเภทนี้มีความสะอาดปลอดภัยนะครับจากสิ่งปนเปื้อน
ใช่
ด้วยเชื้อโรคต่างๆที่อยู่ในดินอาจจะมีได้
เพราะว่าจริงๆเวลาเราปลูกดินก็อาจจะมีโดนโน่นโดนนี่บ้าง
ใช่ครับที่นิยมปลูกส่วนใหญ่นะครับจะเป็นผักสลัดนะครับสำหรับทานสด
ครับ ครับ
ทานกับยำก็ได้หรือทานกับน้ำพริกนะครับได้แก่นะครับ green cos ครับอยู่ตรงไหนครับ green cos
นี่นะฮะ green cos นี้
นี่
มาดูใกล้ๆได้เลย
นะฮะ
คือเวลาที่ปลูกจริงๆผักไฮโดรโปนิกเนี่ยมันเป็นตระกูลผักกาดว่าง่ายๆมันจะมีทั้งหมด30กว่าชนิด
นะครับ ครับผม เยอะแยะมากมาย
แต่ว่าที่ในตลาดก็นิยมกันอยู่ไม่กี่ชนิดแต่ว่าเราเนี่ยสามารถจะปลูกได้ถึง30กว่าชนิดเลยที่ยกตัวอย่างเช่นคือ
ครับ ครับ
green cos
กรีน คอส
green cos เป็น
อันนี้ก็จะนิยมปลูกกัน
ผักใบเขียวก้านกรอบครับอุดมไปด้วยธาตุเหล็กนะครับช่วยป้องกันโรคโลหิตจางเป็นผักที่นะครับที่ขาดไม่ได้ในการทำซีซ่าสลัด
นี่นี่ นี่ นี่นี่นี่ ถูกต้อง
ใช
ท่านผู้ชมเค่ยรับประทานแล้ว
ต้องมีเลย
ใช่ต้องมี
นะครับ นิยมนะครับนำไปผัดกับน้ำมันคล้ายๆกับกวางตุ้งก็พอจะผัดได้เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ อร่อยอร่อย
butterhead นะครับอยู่ตรงไหนครับ
นี่
นี่
butterhead
butterhead
butterhead butterhead
นะครับผักตระกูลผักกาดหอมนะครับ
นี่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 รากยาวเลย
มีการห่อใบสวยนะครับเข้าหาการคล้ายดอกกุหลาบนะครับอุดมไปด้วยโฟเลตนะครับและสารต้านอนุมูลอิสระเหมาะกับการทำประเภทเมี่ยงครับเมี่ยงอยู่ด้านนี้
นี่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 โทษนะฮะปุ๊บ
นี่ ครับ
ใบมันใหญ่
เนี่ย
นะพอเด็ดออกมาอ้าวห่อได้ห่อได้นี่นี่นี่
ห่อได้
เนี่ยจะห่อเป็นมงเป็นเมี่ยงเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดเป็นอะไรได้หมด
นี่นี่ เนี่ย เห็นไหม ได้หมดเลยอร่อยอร่อย
นะครับ อร่อยไม่อร่อยนะต้องถามฝ่ายชิมนะครับอร่อยไหมฮะ
ครับ
นะฮะดูเสร็จปั๊บรู้รสชาติปุ๊บทันทีฮะเป็นยังไงครับอร่อยไหม ตอบก่อนไม่ได้หิว
เขาให้ชิมให้ชิมนะ
อร่อย
ให้ชิมคุณชิมจังเลยนะ
อันนี้ก็
สลัดมาขอสลัดชิมมา
สลัด
ตอนนี้ใน
ซีซ่ามา
สลัดหรือเปล่า
สลัดครับผม
สลัด
สลัดอย่าเอาดิ
ไม่ใช่ครับผม
เอาก็คุณบอกสลัดอ่ะ
ไม่
สลัดซี ซ่านิดหนึ่งนะ
นี่คือสลัดที่เอามา
สลัด
เดี๋ยวพูดถึงผักต่อพูดถึงผักต่อ
นะครับ ครับผักต่อไปนะครับนั่นก็คือ green oak นะครับ green oak หรือ red oak นะครับผักใบหยิกสีเขียวอ่อนนะครับ
ด้านหน้านะฮะ
ครับ
ด้านหน้าทั้งหมดนะครับ
นี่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 
หรืออาจจะเป็นสีแดงเข้มก็ได้อุดมไปด้วยวิตามิน
นี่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 
A วิตามิน C โฟเลตเช่นเดียวกันนะครับธาตุเหล็กด้วยนะครับนอกจากทำสลัดแล้วยังเหมาะกับการทำประเภทยำต่างๆนะครับนะฮะข้อมูลจากนะครับสภาสมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือสสวททนั่นเองครับขอบคุณนะครับ
ใช่ ใช่ ครับโอ้โห แม่เยี่ยมมากครับชื่อย่อสมาคมก็เหลือรับประทานเลยนะฮะ
สส
สสวทท
วท ท
นะครับตอนที่เข้าไปสมัครงานน่ะเขาให้ถามว่าเธอทำงานที่ไหนต้องท่องตรงนี้ได้ก่อนนะครับ
ครับ สสวททครับ
อ๋อสวัสดีค่ะดิฉันมาจากสสวททค่ะนี่ได้เลยนะฮะ
เอาเป็นว่านอกจากว่าได้คุณค่าทางอาหารแล้วได้กิจกรรมในครัวเรือนและประหยัดเงินและได้เห็นการเติบโตของผักด้วยตัวเองด้วย
โทษครับพี่ครับ พี่เขาไม่คืนกลับมาบ้าน
เขา นอกจากไม่คืนไม่บอกเขาคืออร่อยมากอันนี้ที่ผมอยากจะบอกจริงๆอันนี้พูดเป็นเรื่องเป็นราวนิดนึงนะครับว่ามันปลูกตรงไหนก็ได้ที่บ้านขอให้มันโดนแดดนิดหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ ถูกต้องครับ
กรรมวิธีการปลูกท่านก็คงสงสัยยากไงเลยวุ่นวายไม่วุ่นวายเลยเขามีชุดคิดเขาเรียกว่าชุดให้ท่านลอง
อย่างเงี้ย ครับ
ชุดอย่างเงี้ยวันนี้เราเอามาแจกในรายการ10ชุดด้วยกัน
ครับ
นะครับถ้าเกิดใครอยากได้นะครับหลังรายการเลิกนะครับใครที่โทรเข้ามา10สายแรกนะฮะ
ครับ ครับเอาไป
ก็รับไปเลยนะครับครับผม
ครับผม
ขอให้ถามคำถามด้วย
เอา
ครับทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะอ๋อให้ถามคำถามว่าเราได้รับทั้งหมดมาจากใครนะฮะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะบอกอีกทีนึงก็ได้นะครับสสวททนะฮะ
ครับ
ครับผม
สว
เราไม่ได้ใบ้นะฮะ
ไม่ได้ใบ้
สสวททไม่ได้ใบ้
คือสภาสมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเราแจก10ชุดเลยตอนนี้ทำอันนี้เสร็จเรียบร้อยปั๊บทำแล้วออกมาจะเป็นไงออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับนี่คืออันนี้นี่คือชุดนี้เลย
ครับ
ครับ
นี่ครับชุดคิดอันนี้ทำอันนี้ได้
ครับผม
มันเป็นความสนุกสนานแล้วก็เป็นความบันเทิงของบ้านแล้วก็อย่างสำคัญที่สุดคือให้ลูกรู้จักปลูก รู้จักฝัง
ครับ
ถ้าเราปลูกฝังลูกเป็นลูกปลูกเป็นลูกก็จะกินผัก
ครับ
ลูกก็จะเห็นประโยชน์ของผักลองทำดูมันเป็นความสุขมากลูกเอ้ยชอบผักไหมลูก
ชอบครับ
ชอบลูกคิดว่าผักอร่อยไหมดีมากลูกเห็นไหมฮะเป็นตัวอย่างที่บ้านเนี่ยเราก็เลี้ยงกันอย่างนี้แหละ
อร่อยมากครับ
พักสักครู่พักสิ่งที่น่าสนใจก่อนและเดี๋ยวเราพบกับช่วงต่อของรายการสักครู่เดียวครับ ขนมผักกาดศิริวรรณหอยทอดครับ อย่างตลาดต่างจังหวัดนี่เขาไปอยู่กันเขาอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหมหรืออยู่บ้านอยู่ชานเมืองหน่อยนะครับเป็นไงครับรสชาติ
จานเล็กหมดแล้วตอนนี้เฮียจะสั่งจานใหญ่
โอ้ โหกินหมดจานแล้ว ครัวคุณต๋อย